I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่โค้ชโมร็อกโกชี้ทางสว่างให้โซเฟียอัมราบัตควรย้ายซบลิเวอร์พูลเพราะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของเขาวาริดเรกากุยนายใหญ่ทีมชาติโมร็อกโกที่เพิ่งพาทีมจบอันดับที่ 4 ของศึกฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดมาหมาดๆนะครับก็ได้ออกโรงส่งข้อความถึงโซเฟียอัมราบัตกองกลางตัวเก่งจากสโมสรฟิออเรนติน่าว่าควรมองตัวเลือกในการย้ายทีมของเขาไปที่สโมสรลิเวอร์พูลจะเป็นการดีที่สุดพร้อมมองว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นทีมที่เหมาะสมกับการพัฒนาการขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกของอัมราบัตเพราะที่นี่มีเจอร์เก้นคล็อปที่ชื่อว่าเป็นกุนซือจอมปั้นนักเตะให้กลายเป็นนักเตะระดับโลกที่คุมทีมลิเวอร์พูลอยู่ในเวลานี้พร้อมเชื่อว่าอัมราบัตจะมีอนาคตที่สดใสนะครับในถิ่นแอนฟิลด์อย่างแน่นอนโดยที่ผ่านมานั้นนะครับถือได้ว่าลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกำลังมีความต้องการที่จะเสริมทัพนักเตะนักแดงกองกลางเป็นอย่างมากหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับกองกลางรายใหม่มากมายนะครับโดยเฉพาะจูด เบลลิงแฮม เอนโซ เฟอร์นันเดส มอยเซ่ ไกเซโด และอิสมาเอล เบนนาเซอร์ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนักเตะที่ได้รับการคาดหมายว่าเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ในการเสริมทัพของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ก็คือโซเฟียอัมราบัตโดยล่าสุดนะครับทางด้านของวาลิสเลกากุริสนะครับผู้จัดการทีมชาติโมร็อกโกก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางวิโอลานิวซึ่งเป็นสื่ออย่างเป็นทางการของสโมสรฟิออเรนติน่าโดยเขากล่าวว่าด้วยความเคารพต่อฟิออเรนติน่าผมเชื่อว่าโซเฟียอัมราบัตคือหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้และตัวของเขานั้นควรที่จะได้รับโอกาสย้ายไปค้าแข่งกับทีมชั้นนำระดับท็อปของยุโรปนะครับผมไม่เคยสงสัยในฝีเท้าของลูกทีมผมรายนี้เลยและผมก็เชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ได้มากกว่านี้โดยเฉพาะการไปโชว์ฝีเท้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งนักเตะระดับเขานั้นควรที่จะได้ลงทำการแข่งขันในถ้วยใบนี้ในทุกๆปีและเขาก็ควรไม่เสียเวลากับฟิออเรนติน่าไปมากกว่านี้สำหรับผมแล้วความภูมิใจของทีมชาติโมร็อกโกก็คือฮาคิมซีเยคที่กำลังค้าแข้งอยู่กับเชลซีซึ่งแน่นอนว่าตัวผมก็ยังเห็นโซเฟียอัมราบัตย้ายมาค้าแข้งกับลิเวอร์พูลเพราะณตอนนี้อัมราบัตได้ก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของโมร็อกโกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังโชว์ฟอร์มในการเล่นในศึกฟุตบอลโลกได้อย่างยอดเยี่ยมที่ผ่านมาและตัวผมก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังให้ความสนใจในตัวของอัมราบัตและผมก็มองว่าการย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลนั้นก็คือตัวเลือกที่ดีที่สุดของตัวเขาในเวลานี้และผมก็ยกมือสนับสนุนอย่างเต็มที่หากอัมราบัตนั้นตัดสินใจย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เพราะมันจะเป็นผลดีโดยรวมกับทีมชาติโมร็อกโกของผมเช่นเดียวกันที่ในทีมมีนักเตะดีๆและค้าแข่งกับทีมใหญ่ๆของยุโรปนะครับ กองหลังอาร์เซนอลประกาศกล่าวการเอาชนะลิเวอร์พูลไม่ใช่เรื่องยากเพราะเขาเคยเอาชนะแมนยูและเชลซีมาแล้วเอลิชิคอนซ่านะครับกองหลังตัวเก่งของแอสตันวิลล่าได้ส่งคำเตือนมายังสโมสรลิเวอร์พูลทีมที่กำลังจะบุกมาเยือนทีมของเขาแบบล่วงหน้าก่อนเกมบ็อกซิ่งเดย์จะเริ่มต้นขึ้นว่าตัวของเขานั้นและเพื่อนร่วมทีมทุกคนไม่มีความกังวลใดๆกับการบุกมาเยือนของลิเวอร์พูลในค่ำคืนวันจันทร์ที่จะถึงนี้พร้อมเชื่อว่าทีมของเขานั้นรู้จักวิธีเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกแถมยังเคยโค่นทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าทั้งสองทีมนี้น่าจะเหมือนกันและทีมของเขานั้นจะสามารถเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนโดยปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยมีแต้มนำหน้าแอสตันวิลล่านะครับทีมอันดับที่ 12 อยู่เพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้นนะครับและการที่ทีมสิงห์ผงาดเพิ่งจะได้ตัวอูไนเอเมรี่เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นก็ทำให้สถานการณ์ของทีมกลับมาดีขึ้นอีกครั้งและจากที่ช่วงก่อนหน้านี้นะครับในยุคของสตีเวนเจอราร์ดที่เป็นผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่านั้นนะครับยังตามหาชัยชนะแทบไม่ได้เลยจนทำให้พวกเขาจำเป็นต้องปลดสตีเวนเจอราร์ดออกจากทีมไปในที่สุดหลังทำงานในถิ่นวิลล่าพาร์คไม่ได้เพียงแค่ปีกว่าๆเท่านั้นนะครับโดยล่าสุดทางด้านของเอลิซี่คอนซ่านะครับกองหลังของแอสตันวิลล่าก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางเว็บไซต์สโมสรของทีมงานแอสตันวิลล่าโดยเขาระบุว่าผมขอส่งคำเตือนไปยังลิเวอร์พูลที่กำลังจะลงแข่งขันกับแอสตันวิลล่าทีมของเขาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันจันทร์นี้ว่าพวกเขาจะต้องพบกับความยากลำบากในการบุกมาเยือนถิ่นวิลล่าพาร์คอย่างแน่นอนเพราะบรรยากาศกองเชียร์ในบ้านของเรานั้นมันยอดเยี่ยมมากๆและจะสามารถข่มขวัญทีมคู่แข่งได้เป็นอย่างดีผมรู้อยู่แล้วว่าผมกำลังพูดอะไรอยู่และผมก็รู้ดีว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมากแค่ไหนพวกเขาเป็นทีมที่ดีจริงๆและมีผู้เล่นที่ดีมากมายในทุกๆตำแหน่งแต่ถึงนั้นผมก็เชื่อได้ว่าทีมของเรานั้นจะทำอะไรบางอย่างกับลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนตอนนี้ผมโฟกัสและจดจ่อกับแค่ผลงานของทีมเท่านั้นและไม่สนใจว่าคู่แข่งจะบุกมาเยือนด้วยแผนการเล่นแบบไหนเพราะถ้าหากว่าเราสามารถเล่นได้ตามแผนที่ผู้จัดการทีมวางเอาไว้ผมก็เชื่อได้ว่าเราจะสามารถเอาชนะได้ทุกทีมอย่างแน่นอนโดยเฉพาะผลงานในช่วงก่อนในนี้ที่ทีมของเรานั้นสามารถเอาชนะทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ด้วยสกอร์ 3-1 จากนั้นเราก็เอาชนะเชลซี 1-0 ในบ้านได้อีกทีมซึ่งแน่นอนว่าทีมของเรานั้นรู้วิธีที่จะเอาชนะทีมใหญ่ๆในลีกและผมก็เชื่อว่าแอสตันวิลล่าจะสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลในบ้านของเราได้อีกทีมและถ้าหากเราทำงานระดับนั้นได้แล้วก็ถือได้ว่าเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของแอสตันวิลล่าเลยทีเดียวผมบอกตามตรงเลยนะครับว่าในฐานะกองหลังผมรู้วิธีรับมือกับกองหน้าทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกและผมก็คุ้นชินกับความกดดันของเกมใหญ่เป็นอย่างดีดังนั้นผมจึงไม่ตื่นสนามและเชื่อมั่นว่าจะสามารถทำงานที่ดีกับทีมในเกมนัดนี้ได้อย่างแน่นอนเพราะถ้าหากผมสามารถหยุดกองหน้าของพวกเขาได้เราก็เชื่อได้ว่าจะได้รับผลที่ดีในเกมนัดนี้และผมมั่นใจว่าแอสตันวิลล่าจะสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลและเก็บ3คะแนนในบ้านของเราได้อย่างแน่นอนดังนั้นลิเวอร์พูลเตรียมตัวเตรียมใจรอได้เลย ลิเวอร์พูลเล็งสอยมิลานสกิเนียเข้าสู่ทีมในฐานะตัวแทนของเจอมาติปสโมสรลิเวอร์พูลก็ต้องเป็นข่าวลือล่าสุดกับการตั้งเป้าไปที่การคว้าตัวกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมเพื่อมายืนจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ในอนาคตและจากนี้ตอนนี้ทั้งเวอร์กิฟฟันไดและเจอมาติปมีอายุเกิน 31 ปีแล้วในขณะที่โจโกเมสก่อนหน้านี้ที่หลายฝ่ายมองว่าน่าจะได้รับโอกาสยืนจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ในอนาคตนั้นก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ลิเวอร์พูลจะสามารถไว้ใจได้ทำให้ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมองหาเซนเตอร์แบ็กรายใหม่ที่ไว้ใจได้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์โดยเร็วที่สุดและชื่อของมิลานสกิเนียก็ได้กลายเป็นรายชื่อเป้าหมายในการเสริมทัพรายใหม่ของลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยตามรายงานนี้มาจากทีมทอล์กสื่อชื่อดังก็ได้ออกมาตีข่าวว่าในเวลานี้ทั้งลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังขับเคี่ยวในการไล่ล่าตัวมิลานสกิเนียเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของสโมสรอินเตอร์มิลานเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าแล้วมีรายงานออกมาว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวกองหลังรายนี้เข้าสู่ทีมในทันทีในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้หรือไม่ก็ลิเวอร์พูลอาจจะรอจนถึงช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และจะยื่นข้อเสนอที่จริงจังในเรื่องนี้อีกทีแต่ดูว่าณตอนนี้ทางอินเตอร์มิลานกำลังจะหมดหวังกับการตัดสินใจใหม่ให้กับทางมิลานสกิเนียหลังจากที่สัญญาของเขาเหลืออยู่กับทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นแม้ว่าทางอินเตอร์มิลานจะใช้ความพยายามในการตัดสินใจใหม่ให้กับมิลานสกิเนียแต่ก็ดูเหมือนว่าตัวนักเตะเองจะไม่ยินดีที่จะต่อสัญญาใหม่และมีความคิดที่จะย้ายออกจากอินเตอร์มิลานหลังจบฤดูกาลนี้แบบฟรีค่าตัวทำให้ณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลกำลังจับจ้องในดีลนี้ในการย้ายทีมของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากและพร้อมที่ยื่นข้อเสนอเข้าไปในทันทีเมื่อมีโอกาสโดยมิลานสกิเนียสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในฐานะนักเตะที่ได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดในลีกกัลโชเซเรียอิตาลีในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดหลังจากที่ย้ายเข้าสู่ถิ่นซานซิโร่เมื่อปี 2017 โดยเจ้าตัวลงสนามให้กับอินเตอร์มิลานไปถึง 236 เกมในทุกรายการและพาอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์กัลโชเซเรียอิตาลีโคปาอิตาเลียและซูเปอร์โคปาอิตาเลียอย่างละ1รายการนะครับและสมมติว่าถ้าหากอินเตอร์มิลานจะต้องเสียกองหลังในวัย 27 ปีรายนี้ออกจากทีมไปแบบฟรีๆแล้วก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่เสียหายสำหรับอินเตอร์มิลานเป็นอย่างมากเพราะพวกเขาอาจจะไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรเลยสำหรับกองหลังที่ดีที่สุดในลีกอิตาลีรายนี้เพราะถ้าหากสมมติว่านักเตะรายนี้ยังเหลือสัญญาปกติกับอินเตอร์มิลานแล้วก็ค่าตัวของมิลานสกิเนียนั้นน่าจะอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์เลยทีเดียวแต่สำหรับในตอนนี้อินเตอร์มิลานกำลังจะหมดหวังกับตัวของนักเตะรายนี้เพราะเขาเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาและย้ายออกจากทีมแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าหากลิเวอร์พูลได้ตัวมิลานสกิเนียเข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวแล้วก็จะถือได้ว่าเป็นดีลที่โคตรจะคุ้มเลยนะครับ ฝีเท้าน่าจำเจอร์เก้นคล็อปชี้อาการบาดเจ็บทำให้แดนนี่อิงไม่รุ่งกับหงส์แดงเจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลกล่าวชื่นชมฝีเท้าของแดนนี่อิงอดีตลูกทีมของเขานะครับแต่เป็นเพราะอาการบาดเจ็บเลยทำให้เขาไม่ได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในถิ่นแอนฟิลด์ แดนนี่อิงย้ายจากลิเวอร์พูลในปี 2009 และมีโอกาสได้เผชิญหน้ากับทีมเก่าในเกม Boxing Day ที่ทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะต้องมาเยือนสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า เหตุผลเดียวที่เขาไม่ได้ทำมันที่นี่เพราะอาการบาดเจ็บเจอร์เก้นคล็อปกล่าวนักข่าวถามถึงความสำเร็จของแดนนี่อิงกับลิเวอร์พูลเขาต้องการลงเล่นแต่เราหยิบยื่นสิ่งนั้นให้ไม่ได้มากพอคุณภาพของเขาไม่เคยเป็นสิ่งที่สงสัยเขาเป็นที่แสดงเห็นถึงการเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันและตอนนี้กับอาร์เซนวิลล่าแล้วมันทำให้พวกเขามีกองหน้าที่ดีเลย เจมส์มิลเนอร์เผยเกือบโดนลักพาตัวในฟุตบอลโลกที่บราซิล เจมส์มิลเนอร์นะครับแข้งลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าตนเองเป็นหนึ่งใน2นักเตะทีมชาติอังกฤษเกือบโดนลักพาตัวในช่วงศึกฟุตบอลโลก 2014 ข้างสารประโยชน์นะครับเป็นส่วนหนึ่งในทีมของรอยฮอนสันในทัวร์นาเมนต์แมตช์ที่บราซิลในครั้งนั้นทัพสิงโตคำรามอังกฤษตกรอบเป็นกลุ่มก่อนที่เจมส์มิลเนอร์จะเปิดเผยว่าตนเองกับฟิลจากิวกาเกือบที่จะโดนลักพาตัวในระหว่างที่เดินทางกลับโรงแรมหลังไปเล่นกอล์ฟ เราออกไปเล่นกอล์ฟกันและตีไม่ลงหลุมเท่าไหร่นักกลุ่มเล่นเสร็จแล้วก็มีรถมารับและผมแจ็คพูดว่าเราจะจบ2หลุมสุดท้ายก่อนจากนั้นเราค่อยกลับเจมส์มิลเนอร์กล่าวกับเบนฟอสเตอร์ในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับอเมซอนพลักผมหันไปพูดกับผู้ดูแลว่าเราจะทิ้งรถกอล์ฟไว้แล้วเราจะเดินกลับบ้านกันเราออกจากประตูแล้วปิดประตูไปเราเดินไปตามถนนและมีกลุ่มชายกลุ่มหนึ่งเราชำเลืองมองดูแล้วก็เดินเร็วขึ้นเล็กน้อยและพวกมันก็เดินเร็วขึ้นเล็กน้อยเช่นเดียวกัน จากนั้นพวกมันก็เริ่มจ็อกกิ้งเราก็เลยเริ่มวิ่งผมคิดในใจว่าเรามีปัญหาแล้วดังนั้นเราก็เลยวิ่งพวกมันตามเราไม่ทันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปก็คือมีรถเข้ามาใกล้เราผมเลยคิดว่าเราคงจะถูกลักพาตัวทุกอย่างจบแล้วประตูเลื่อนเปิดออกมาและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ตะโกนขึ้นมาว่าเร็วเข้าขึ้นมาแล้วเราก็เลยรีบกระโดดขึ้นรถกลับไปที่โรงแรมกันนะครับ อย่าประมาทเชียวเจอร์เก้นคล็อปขู่ทีมอันดับเหนือกว่าระวังทีเด็ดลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อปเตือนบรรดาทีมอันดับบนตารางคะแนนนะครับที่เหนือกว่าลิเวอร์พูลโดยบอกว่าทีมของพวกตนยังมีทีเด็ดที่จะเผยออกมาให้เห็นนับจากนี้เป็นต้นไปเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตือนบรรดาทีมอันดับที่เหนือกว่าโดยบอกว่าทีมของพวกตนยังมีทีเด็ดที่จะเผยออกมาให้เห็นแม้ช่วงก่อนพักเบรกฟุตบอลโลกจะทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานก็ตามนะครับโดยตอนนี้ลิเวอร์พูลลงสนามแล้ว 14 นัดเก็บไปได้ 22 คะแนนอยู่อันดับที่ 6 แถมล่าสุดนะครับยังตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกคาราบาวคัพเมื่อแพ้ต่อคู่ปรับร่วมลีกอย่างแมนเชสเตอร์ 2-3 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในส่วนของช่วง Boxing Day ทีมก็จะพบกับสิงห์ผงาดอาร์เซนอลในวันที่ 26 ธันวาคม เจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่าเรามีช่องห่างระหว่างเราเองกับเหล่าทีมอันดับที่เหนือกว่าซึ่งเราต้องไล่ตามให้ทันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นเราไม่ได้คิดถึงช่วงพักเบรกอีกแล้วมันเป็นการเริ่มต้นสำหรับสิ่งใหม่ๆเรารู้และเราคาดหวังว่าพวกเราสามารถทำได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ พรีเมียร์ลีก comeback 6 คำถามสำคัญรอลิเวอร์พูลให้คำตอบ 6 คำถามกับหงส์แดงหลังออกไปแพ้แมนเชสเตอร์ตกรอบ 4 ในถ้วยคาราบาวคัพเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ก็เป็นที่เมาส์กันว่าลิเวอร์พูลมีงานต้องทำอีกเพียบสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกที่กำลังจะกลับมาฟาดแข้งกันอีกรอบเนื่องจากว่าแม้สองยักษ์ใหญ่จะไม่ได้ส่งทีมที่ดีที่สุดลงสนามหลังเพิ่งผ่านพ้นศึกฟุตบอลโลก 2022 มาเป็นมาแต่ความปราชัยที่มีต่อคู่ปรับตัวฉกาจเป็นสิ่งที่สาวกเดอะค็อปไม่ปลื้มอยู่วันหนึ่งค่ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะแชมป์เก่าและมีลุ้นคว้าแชมป์มากถึง4รายการเมื่อซีซั่นก่อนแต่ก็ว่าหงส์แดงหมดลุ้นแชมป์ไปแล้ว1รายการ สำหรับศึกพรีเมียร์ลีกที่จะกลับมาโม่แข่งกันอีกยกตั้งแต่วันบ็อกซิ่งเดย์ในวันที่ 26 ธันวาคมนี้ลิเวอร์พูลจะออกสตาร์ทซีซั่น 2022-23 ไม่สู้ดีนักแล้วรั้งอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนหลังบู๊ไปแล้ว 14 นัดยิ่งไปกว่านั้นทีมของเจอร์เก้นคล็อปมีแต้มตามหลังทันเนอร์มัสเตอร์ทีมอันดับสุดท้ายในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากถึง 7 แต้มแม้จะลงเล่นน้อยกว่าไก่เดือทอง 1 แต้มก็ตามโดยว่าครับปราชัยไปแล้วถึง 4 นัดด้วยกันฉะนั้นแล้วยักษ์ใหญ่แห่งเมอร์ซีไซด์จึงต้องพยายามเร่งสร้างผลงานให้ดีนับจากเกมในวันจันทร์นี้ซึ่งพวกเขาจะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าและนี่คือ 6 คำถามที่แฟนบอลลิเวอร์พูลใครได้คำตอบเป็นอันมาก คำถามที่ 1 จ่ายตลาดเดือนมกราคมไหมเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันตลาดนักเตะหน้าหนาวก็จะเปิดทำการแล้วแม้หลายครั้งหลายคราที่กุนซือทั้งหลายมักเอ่ยเป็นเสียงเดียวกันว่าการเสริมทัพในช่วงปีใหม่ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เรดแมชชีนก็เสร็จกับพอแข้งหลายรายในเดือนมกราคมก็ไม่ว่าจะเป็นเดนิเอล เอเกอร์ มาร์ติน สคาเทล มาร์ซิโอ โรดริเกซ หลุยส์ ซัวเรส เดนิเอล สเตอร์ริด เฟลิเป้ กุนโย และเวอร์กิล ฟันไดส์โดยไม่ต้องเสียเวลาเอ่ยถึงชื่ออย่างเบนเดวิส โอซานคาบัก สตีเวนโคเกอร์ หรือแม้แต่ยานครอมคัมแต่อย่างใดสำหรับสมาชิกรายล่าสุดนะครับที่ลิเวอร์พูลฉุดเข้ามาร่วมชายคาแอนฟิลด์ในเดือนมกราคมได้แก่ลุยดิอาร์ตปีกทีมชาติโคลอมเบียที่ย้ายมาจากปอร์โตในราคา 50 ล้านปอนด์แต่ถึงขณะนี้เจ้าตัวก็ต้องร้างสนามไปนานจนถึงเดือนมีนาคมหลังเจ็บเข่าด้วยเหตุผลนี้มันจึงมีความเป็นไปได้ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะเสริมทัพในแดนกลางและมีข่าวกับจูดเบลลิงแฮมดาวเตะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตลอดจนเอนโซ ฟอร์นันเดสมิดฟิลด์ทีมเบนฟิก้าและมอยเซ กาเซโดดาวเตะทีมไบรตัน หากจะให้ดีหงแดงน่าจะหนีใครสักคนหนึ่งมาร่วมทีมในเดือนหน้าแต่จะใช่1ใน3รายที่ว่านี้หรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันดูนะฮะ 2. โรคเดี้ยงจะถามหาอีกหรือเปล่านอกจากดีอันแล้วลิเวอร์พูลยังต้องรอให้ดิโกโจต้าตัวรุกอีกรายเรียกความฟิตกลับมาได้หลังจากดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสโชคร้ายจากอาการบาดเจ็บพลาดการลงเล่นในศึกฟุตบอลโลก 2022 ยิ่งไปกว่านั้นก่อนบู๊กับแมนซิตี้ในถ้วยคาราบาวคัพเพียงไม่กี่ชั่วโมงหงแดงก็ต้องมาเสียโรเบโต เฟอร์มิโนที่เจ็บกระทันหันไปอีกรายทั้งที่เขาไม่มีชื่อติดทีมชาติบราซิลสู้ศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์เท่านั้นไม่พอนะครับเกมระหว่างการปะทะกับเรือใบสีฟ้าเจมส์มิลเนอร์จอมเก๋าสารพัดประโยชน์ก็ล้มเจ็บจนต้องโดนเปลี่ยนตัวออก แต่อย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้โรคเดี้ยงเคยถามหาขุนพลในรั้วแอนฟิลด์มาแล้วหลายรายไม่ว่าจะเป็นนาบีเกต้าอิบริมาโกนเต้และติโอโกอาคันทราทำไปทำมาจึงเป็นเรื่องยากที่เจอร์เก้นคล็อปจะสามารถจัดทีมที่ดีที่สุดลงเล่นได้อย่างต่อเนื่องเพราะหากลูกทีมคนสำคัญไม่เจ็บก็อาจมีปัญหาล้มป่วยขณะเดียวกันบางรายถึงขั้นบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกไม่ว่าจะเป็นดีอาร์ตหรือโชต้าซึ่งมีปัญหากล้ามเนื้อต้นขาหลังฉีกขาดตั้งแต่ต้นซีซั่นและมาถึงตอนนี้ต้องพักฟื้นไปจนถึงปีใหม่หลังเจ็บน่องเพิ่มเติมแต่ร้ายที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเกินใครนั่นก็คืออาตูเมโลกองกลางแซมบ้าบราซิลซึ่งย้ายมาจากยูเวนตุสแบบยืมตัวแต่เดี้ยงหนักจนลงสนามให้หงแดงได้แค่ 16 นาทีเท่านั้นเอาเป็นว่าหากดวงไม่แตกเพิ่มเติมลิเวอร์พูลอาจจะได้ตัวอาตูเมโลมาในเดือนหน้าเนื่องจากเป็นที่ยืนยันแล้วว่าสโมสรไม่มีแผนส่งเขาคืนให้กับทีมเจ้ามลายยูเวนตุสกลางคานเหมือนที่มีการลือกันแต่อย่างใด 3. คู่ค้าตัวจริงของฟันไดแม้ซีซั่นนี้ฟันไดจะมีฟอร์มไม่แข็งแกร่งสักเท่าไหร่นักแต่ยังไงซักเขาก็ยังเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเลือกแรกของสโมสรลิเวอร์พูลอยู่ดีฉะนั้นแล้วคำถามที่ตามมาก็คือใครกันแน่ที่เหมาะเป็นคู่ขาอันดับหนึ่งของเขา ถึงณตอนนี้โกนาเต้ดูจะเหมาะสมที่สุดเนื่องจากดาวเตะในวัย 23 ปีสร้างชื่อได้ไม่เร็วเลยในศึกฟุตบอลโลก 2022 กับทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งแน่นอนว่าด้วยวัยที่ยังหนุ่มยังแน่นเขาจึงมีทั้งพละกำลังและความเร็วเป็นจุดขายอยู่แล้วอย่างไรก็ดีลิเวอร์พูลยังมีตัวเลือกอย่างโจโกเมสและเจอมาเตปอยู่ในทีมเช่นเดียวกันแต่ถึงนั้นดาวเตะอังกฤษมีฟอร์มที่ขึ้นเครื่องลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ขณะที่พ่อค้าแข้งชาวแคเมรูนโจเอลมาติปก็เจ็บออดๆแอดๆบ่อยครั้งดูไปแล้วนะครับคำถามนี้จึงตอบได้ง่ายที่สุดว่าน่าจะเป็นโกนาเต้นั่นแหละที่เหมาะสมต่อการได้ประสานงานร่วมกับเวอร์กิล ฟานไดค์ 4. ฟอร์มโยจะคืนฟอร์มเก่งเมื่อไหร่ถือเป็นปริศนาข้อใหญ่ที่จู่ๆกองกลางชั้นยอดอย่างฟอร์มโยก็ฟอร์มตกไปแบบดื้อๆทั้งที่เขาเคยผงาดเป็นกุญแจดอกสำคัญของลิเวอร์พูล ในยามท็อปฟอร์มการสตาร์ทีมชาติบราซิลได้รับการยกย่องว่าเป็นกองกลางตัวรับที่มีความสามารถรอบด้านแต่สำหรับซีซั่นนี้สาวกเดอะค็อปไม่ได้เห็นภาพนี้อีกแล้วนอกจากการเล่นที่แลดูน่าสับสนของเขาตลอดจนการเปิดพื้นที่ให้คู่แข่งโจมตีทำให้ทีมคว้าผลลัพธ์ไม่ได้ในหลายๆเกม จากปัญหาดังกล่าวลิเวอร์พูลจึงถูกระบุว่ามีจุดบกพร่องในแดนกลางที่สมควรได้รับการแก้ไขก่อนอื่นใดแต่ถึงกระนั้นนะครับมันจะไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นกังวลเลยถ้าหากอดีตพ่อค้าแข้งทีมโมนาโกจะเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้ ในวัย 29 ปีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าดาวเตะแซมบ้าบราซิลยังมีดีที่จะแสดงให้แฟนบอลเครื่องจักรสีแดงได้เห็นว่าเขายังไม่ถึงกับไร้น้ำยาซะเลยทีเดียว 5. นูนเยสยังพัฒนาต่อไปได้ไหม คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าถ้าหากนูนเยสโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมผลงานของลิเวอร์พูลก็จะยอดเยี่ยมตามไปด้วยแม้จะสิ้นชื่อในศึกฟุตบอลโลก 2022 ร่วมกับอุรุกวัยแต่ก่อนปลีกตัวไปรับใช้ทีมชาติที่กาตาร์สตาร์ชาวอเมริกาใต้ก็ใส่ตะข่ายให้กับลิเวอร์พูลได้ 7 ลูกจากทั้งหมด 10 นัดและเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ลงเล่นในเกมอุ่นเกือกให้กับสโมสรเขาก็ยิงได้ 2 เม็ดและสยบเอซีมิลาน 4-1 ที่ดูไบแต่แล้วในศึกฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพนูนเยสไม่อาจสอยตะข่ายแมนซิตี้ได้จนทำให้แชมป์เก่าร่วงตกรอบจึงเป็นอีกครั้งที่อดีตหัวหอกทีมเบนฟิก้าถูกตั้งคำถามถึงฟอร์มการเล่นอันเฉียบคมในเกมบิ๊กแมตช์ 6. สัญญาใหม่ของเกตาในที่สุดห้องเครื่องจอมแกร่งของลิเวอร์พูลก็เหลือสัญญากับสโมสรอีกแค่ไม่กี่เดือนแล้ว ไม่ต่างอะไรกับเฟอร์มิโน อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนและเจมิเนอร์ที่ดาวเตะทีมชาติกินีจะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายน โดยเจ้าตัวสามารถเจรจากับสโมสรต่างลีกได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมนี้ ก่อนที่จะย้ายออกแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์สำหรับเกต้าว่ากันว่าลิเวอร์พูลพร้อมต่อสัญญาชุดใหม่กับเขานะครับแต่กองกลางชาวแอฟริกันในวัย 27 ปี จะต้องยอมรับกับการได้ลงสนามเป็นเพียงแค่บางเกมด้วยเช่นเดียวกันเนื่องจากเขาไม่ใช่ขาประจำในโผ 11 คนแรกของทีมอีกต่อไปแล้ว อย่างในเกมอุ่นเครื่องกับลียงและเอซีมิลาน เกต้าได้ลงสนาม2นัดแต่ก็เป็นตัวสำรองของติอาโกอาคันตาราทั้ง2เกม ว่ากันตามจริงไม่มีใครรู้ได้ว่าหากเกต้าได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเขาจะกลับมาสู่ฟอร์มเก่งเหมือนเคยที่แสดงให้เห็นกับทีมอาร์บาเลซิกหรือไม่แล้วสุดท้ายแล้วมีแค่เจอร์เก้นคล็อปคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าเขาพร้อมมอบสัญญาใหม่ลงลายเซ็นหรือเปล่า นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 25 ธันวาคมครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ